นี่จ้า เลยมาเบิ่งต้มจืดนำหลาน หลานก็เฮ็ดต้มจืดไปเลี้ยงนักเรียน มื้อนี้นักเรียนน้อยว่าซั่นติ ก็เลยมีสองอย่าง มีอาหาร มีต้มจืด ต้มจืดลูกชิ้นใส่ผักกาด
ผักกาดขาว
กาดขาว มันมีอย่างนี้คือผัดไก่ ผัดไก่จ้ะ ผัดไก่ใส่ถั่วนิดหน่อยติ
จ้ะ
จ้า นี่ล่ะ สองคนแม่ลูกพากันเก่งจัง
ก็บ่เก่งดอก พอเฮ็ดไหว
พอเฮ็ดไหว ได้ยินข่าวอยู่เนี่ยว่าเฮ็ดโดนแล้วนั่นเนี่ย
ก็เฮ็ดมาหลายปีแล้ว
เฮ็ดเลี้ยงนักเรียนนะ
เจียวตะเภา
นี่ มาเจียวตะเภา ไปเลี้ยงอาหารกลางวันเด็กน้อยอะจ้ะ
เออ
เป็นสับ สับมันเจียวตะเภาลายงามจ้ะคุณจ้ะ อาหารอย่างก็ผลไม้
ผลไม้
ผลไม้มี มื้อนี้มีมันเจียวตะเภา
บ้านห้วยไฟล่ะ
สวัสดีค่ะ Maenoi Norway นะคะ วันนี้แม่น้อยจะไปเอานำอาหารไปให้เด็กๆทางโรงเรียนนู่นแหละ แม่น้อยจะไปด้วย ไปดูเขาเนี่ยค่ะ เขาจัดเป็นหม้อ เป็นหม้อๆไว้ละ ไปเลี้ยงนักเรียน เดี๋ยวตามแม่น้อยไปนะคะ อาหารพร้อม ขนของลงรถ สวัสดีค่ะ ฮอดละ ฮอดห้องอาหารละนะคะ จัดโต๊ะไว้ให้นักเรียน เตรียมข้าวจ้ะ เตรียมข้าวไปรอเด็ก รอเด็กนักเรียน หุงข้าววันละหม้อเหรอ
อันเด็กน้อยเต็มร้อยก็สอง มันขาดเด้
เด็กน้อยเริ่มปิดเทอมภาคฤดูร้อนแล้ว
เออ
ก็เลยมา เริ่มปิดเทอม มาส่วนน้อย แล้วก็ได้หุงข้าวมาหม้อหนึ่งมื้อเนี้ยจ้ะ
เออ
อันนี้แบ่งข้าวไปสำหรับเด็กอนุบาล ใส่หม้อเล็กไป เตรียมนี่นะค่ะ มีถาดหลุม ช้อน นี่
อาหารครู
อาหาร อันนี้อาหารครู
ปลาส้ม ทอดปลาส้ม
ปลาส้ม ปลาตัวใหญ่จ้ะ
ทอดปลาส้ม อันนี้แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้
อันนี้น้ำพริก
นี่น้ำพริก นี่มันหยังก่อนนะ ส้มผัก อันนี้แบบมันเจียวสะเภา อันนี้ต้มจืด เอาสิ เอาสิแบ่งไปให้เนี่ย
แบ่งไปให้เด็กอนุบาล
เด็กอนุบาล
เด็กอนุบาล 10 กว่า
10 กว่าคน
10 กว่าคนนะ
นี่ก็ผัดไก่หั่นละเนี่ย ผัดสำหรับเด็ก ผสมแครอทหน่อยนึง
ผสมถั่ว
ผสมถั่ว ผสมแครอท สีสัน สามสี
สามสี สามสี ออกสีเขียว เพราะว่า
ผัดไก่สามสี
สองอย่าง
อย่าง
ผลไม้อย่างนึง
ผลไม้ไปให้เด็ก เด็กอนุบาล
เด็กใหญ่ก็บ่ได้
มาหลังโรงอาหาร
ผักสวนครัว
ผักสวนครัวที่ครูปลูกไว้ เรียนรู้ให้นักเรียนเรียนรู้ใช่ไหม
ให้นักเรียนเรียนรู้
ว่านะ โอ้โห มีกะหล่ำ มะเขือ หอมแบ่ง ผักแป้น โหระพา พริก ใส่กระถางไว้นะจ๊ะ กำลังเป็นดอก
ขึ้นช่าย หอม
ขึ้นช่าย โอ้ ขึ้นช่ายต้นใหญ่จัง
หอมใบ
หอมจีน ที่ใบเลื่อย
อันนี้ผักขึ้นห้าง
กะหล่ำ
ผักเป็ดแบบ
ผักเป็ด
ผักเป็ดอันที่
ที่ว่า ไปทำ อหย่างก็เขินว่าหยังก็
เขาไปเฮ็ดสลัด
โมเตอร์เครสหรือหยังก็
เฮ็ดสลัดนะ
เขาเอิ้นว่าหยังก็ เครส เครสอหย่าง ผักกาดน้ำน่ะที่
บอกอันเอาซุปแป้งทอดแซ่บ
ตี โอ้ ซุปแป้งทอดแซ่บ
อยู่บ้านก็มี
ตี ซุปแป้งทอดแซ่บ
ปลูกเอาที่นี่น่ะ
โอ้ กะหล่ำเพิ่นนะ โอ้ บักคะน้า
ว้า
เดี๋ยวแม่น้อยจะพาไปดูกะหล่ำ ไปดูกะหล่ำ พุ่น พุ่นจ้ะ ครูเรียนรู้ให้นักเรียนปลูกติ เนี่ย เบิ่งคะน้า คะน้าเพิ่นยอดบักใหญ่ พุ่นน่ะ
ปลูกไว้โซ
ปลูกไว้โซ ปลูกสาร ปลอดสารเนี่ยเนาะ แปลงนี้ก็กะหล่ำ กะหล่ำ มีพริก นี่ อันนี้คะน้า นี่พริก นั่นนะ อย่างก็นะ โครงโรงเรียน เบิ่งป้าย
ปลูกผักกินเอง
เออ นั่นนะ เรียนรู้ให้นักเรียนปลูก
นี่ผักกันจอง
เดี๋ยวเบิ่งผักกันจอง มาหันมาทางนี้
นี่ผักกันจอง
โอ้ ผักกันจองอยู่นี่ มีสะระแหน่นำ
ผักบุ้ง ผักบุ้ง
ผักบุ้ง สะระแหน่ นี่จ้ะ อันหันต้นหยังฮู้นะก็ว่า
ดอกไม้
รักษาสิ่งแวดล้อมตินะ สารพิษ อากาศเป็นพิษ อันนี้พลูคาว พลูคาวก็มีพุ้นนะ
โอ้ พลูคาว
พลูคาว นี่ผักเป็ด
ผักเป็ด เขาเอิ้นผักเป็ดหั่นน่ะ
เอ๊ะ ภาษา
ภาษาก็มี
ภาษาไทย
มี แล้วทีนี้ของขึ้นห้าง
ผักกาดน้ำติ
มันเป็นผักสลัดอะ ผักสลัด อยู่บ้านก็มี
ดี โอ้ เนี่ยมันเป็นแถวดีนะ พี่น้องจ๋า เพิ่งครูให้เรียนรู้เรื่องการปลูกผัก มันเป็นแถวไปพุ้นนะจ๊ะ แถวไปพุ้น จ้า
เขียบ้านเฮา แต่มัน
แม่น้อยพามาดูบักเอิก บักเอิกที่เขาใส่ตำส้มนะจ๊ะ บักอึก บักอึก ภาษาไทยนะเนาะ เป็นหน่วยแล้วปะ เป็นหน่วยละๆ
มันเป็นคน
หน่วยเป็นคนๆ นะ ใส่ตำส้ม จะมีถั่วแฮก็มี ถั่วแฮบ่ทันเป็นดอก บ่ทันเป็นดอก มาเบิ่งบักม่วงกันต่อพุ้น บักม่วงสำปั้นตินะ บ่แม่นแล้วเนาะ
เพชรบ้านลาด
โอ้ เพชรบ้านลาด เพชรบ้านลาดเป็นดอกอยู่เด้วะ เป็นดอกอยู่ เป็นดอกเรื่อยๆ พุ้นนะ เพชรบ้านลาดติ จ้า เดี๋ยวแม่น้อยจะพาไปดูสวนผักสวนครัวที่ครูพานักเรียนปลูกอยู่ตรงหน้าโรงเรียน เดี๋ยวตามไปนะคะ แม่น้อยจะพาไป นี่ถึงแล้วค่ะ พามาชม ผักสวนครัวที่ครูพานักเรียนปลูก อยู่หน้าโรงเรียนค่ะ พริกกำลังเป็นดอกเป็นหมาก นี่หอมจีน สี่ใบเลื่อย ผักสุขภาพโรงเรียนฝายนาแซง จ้ะ ผักกาดเขียว อันหั้นมีบักเขือ บักเขือยาวพร้อมนะพวก เขือยาวพร้อม โครงการเรียนรู้เด็กๆ ปลูกผัก ปลูกผักกินเอง มีต้นหอม ต้นหอมกำลังเป็นดอกพุ้นนะ จ้ะ โอ้ บักพริกกำลังงามเลยเนี่ย ทางนี้ ทางนี้ก็มีมะเขือ มีชะอม โอ้ พริกดกจังที่ไหนเนี่ย พริกดกจัง จ้ะ เนี่ย พริกเม็ดขาว คำขวัญ คำขวัญของโรงเรียน จ้า แม่น้อยพาไปเดินไปดูต่อทางโน้น แม่ค้าเพิ่นขายให้นักเรียน ขายฮอทดอก ขายหยังก็ เอิ้นว่าหยังก็นะ
ลูกชิ้น
ลูกชิ้น ลูกชิ้น เนี่ย
ไก่จ้อ
ไก่จ้อ มี
เด็กน้อยบ่หลายก็เลยบ่ปิ้งหลายวันนี้
ปิ้งไส้กรอก ขายอันละ 5 บาท ขายให้นักเรียนนะจ๊ะ ขายถูกๆ สำหรับขายให้นักเรียน นี่ค่ะ ถูกแล้ว ขายถูกจัง อันละ 5 บาท ลูกชิ้น ลูกชิ้นปลาสินะ
ลูกชิ้นหมู เต้าหู้หมู
โอ้ เต้าหู้หมู เออ นะคะ โอ้ เตาคุณใช้เตาไฟฟ้า นะคะ เหลือง น่ากิน เดี๋ยวนักเรียนก็สิเลิกมาละ อาหารกลางวัน เอ๊ะ เฮาเอ๊ะ หยังไปเพื่อนั่นน่ะ ได้ลูกให้หลานเบิ่ง นี่ค่ะ หอมๆ เหลืองๆ ใกล้ได้เวลา เด็กน้อยพักเที่ยงละ ไส้กรอก งาเด็กน้อยซื้อกัน
อัน
เนี่ย อันละ 5 ติ อันนี้ เดี๋ยว อันนี้มันหยัง
จ้อ ไก่จ้อค่ะ
ไก่จ้อ สามอัน เด็กน้อยผ่านได้กิน <laughs> เป็นห้าอันละตินะ 5 5 25 ละติ 25 มักอันนี้ นี่แหละ เท่าไหร่แล้วนะ 25 25 30 35
35
40 ก็ซั่น 40 อ่อน อันใด อันนี้มันมีจากรสก็เนี่ย
ชีส ชีสก็แซ่บอยู่ ลองบ่
เอาชีสจากอันดิ ก็นะ อันละ 5 ขายถึก <laughs> ขายให้เด็กน้อย
ใส่น้ำจิ้มไปเลยหรือใส่ต่างหากไว้ต่างหาก
ลงต่างหากเอา ใส่ต่างหากเอา น้ำขายแก้วละ 5
อันนี้คือ
ค่ะ
เอาให้คุณครูเหรอ
อาหารกลางวันก็สำหรับวันนี้จ้า สำหรับวันนี้
ก็อร่อย กินไหม เอาเนี่ยมากัดนี่ก็เลย
วันนี้มีต้มจืด
กับผัดไก่
กับผัดไก่
นี่ลูกเอาไหม เนี่ยลูกหยิบเอาเลยตามใจชอบ
คนมันก็ราดเอา
เด็กบางคนก็ราดเอา มักราดเอา เฮามักแยกเดี๋ยวเอาไป
บอกคุณครูนะคะว่าไม่เอาเยอะหรือเอาน้อย เอานี่ไม่เอาเหรอลูก มันแก้วอะ
เด็กบางคนไม่ชอบเด็กหรอก ไม่เอา เอาไหนคะ แยกด้วยค่ะ
ได้ช่วย
เอาผัดไหมลูก เอาผัดไหมคะ นี่เอาอะไรครับ เอานี่หรือ เอาราดเลยใช่ไหม ไม่เอาถ้วยมา ไปเอาถ้วย
อันนี้แม่ครัวก็ตักข้าวไว้รอนักเรียน ตักข้าวใส่ถาดไว้ แล้วก็มา บางคนเขาก็ราดเอา บางคนก็ชอบราด บางคนก็ชอบแยก นี่ค่ะ แม่บ้าน แม่บ้านคนสวย
ถ่ายเสร็จเป็นพิเศษถ่ายไป
มีอาหารเหลือก็ตักให้นักเรียนไปกินบ้าน ไปที่เอาก็เอานะจ๊ะ อาหารเหลือ